รถ Triumph Speed 400 เนี่ย เป็นรถที่เหนือความคาดหมายของผมไปเยอะพอสมควรนะครับ ตอนแรกอะผมได้ลองคร่อมดู รู้สึกว่ามันเล็กเพรียวบางจัดๆเลยนะ เพราะว่าผมขับตัว Triumph Rocket 3 มา มันทำให้เรารู้สึกเลยนะครับว่าน้ำหนักรถคันนี้เบามาก ถึงขั้นผมต้องมาเปิด spec sheet ดูเลยนะครับว่าน้ำหนักเนี่ยมันเท่าไหร่ ใน spec sheet ระบุไว้ว่า 170 กิโลกรัมนะ มันหมายความว่าน้ำหนักมันแทบจะหายไปแบบเยอะมากๆเลยถ้าเทียบกับตัว Rocket 3 ที่น้ำหนัก 290 กิโลนะ ผมไม่แน่ใจว่ารวมของเหลวหรือยังด้วย ในคลิปนะผม จะเห็นเลยนะครับว่าผมสามารถเอียงรถไปอีกฝั่งนึงได้เลยนะ ผมน้ำหนัก 86 กิโลกรัม แล้วก็ส่วนสูง 170 เป๊ะเลย การที่จะกล้าทำอะไรอย่างเงี้ย ที่เอารถไปอีกฝั่งหนึ่งของขาตั้งได้เนี่ย ต้องมั่นใจได้เลยนะครับว่าเราจะไม่ลื่น แน่นอนครับว่าน้ำหนักแค่เนี้ยโอ้มันสบายๆเลยครับ มันส่งผลให้เวลาเราเข็น ง่ายไปด้วยนะ เมื่อพูดถึงเรื่องความสูงนะครับ ถ้าสมมติเราจอดไฟแดงแล้วเราขยับ ก้นมาฝั่งใดฝั่งหนึ่งนิดนึงนะ คนสูง 170 เนี่ยเต็มเท้าได้เลยนะครับ แต่ว่า ถ้าตั้งทั้งสองข้าง ทั้งซ้ายทั้งขวา มันจะเขย่งอยู่นิดนึงนะครับ แต่โดยธรรมชาติแล้ว เราจะจอดไฟแดงเราจะเอาขาลงข้างเดียวเป็นเรื่องปกติ สิ่งที่น่าสนใจก็คือองศาของการวางเกียร์แล้วก็เบรกมือคลัตช์นะครับ ของคันนี้มันจะเฉียงกว่ารถปกตินิดนึงนะ จะไม่ได้แบบ ตรง 90 องศา จะเฉียงปักลงพื้น นิดเดียวครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าเกียร์เนี่ยเท้ามันจะดิ่งลงนะ มันจะดิ่งลงพื้นอย่างที่เห็นเลยครับ ขออภัยในความที่เป็นรองเท้าแตะนะ เพราะว่าแบบไม่ได้ตั้งใจ อยากจะอัดไว้แล้วก็ฝนตกด้วยในตอนนี้ <laughs> ผมจึงอยากแนะนำว่าคันนี้ต้องไปลองนั่งลองขี่ลอง test drive ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อมานะ บางคนไม่ชอบอย่างนี้นี่คือจบเลยนะครับ ในส่วนของรูปลักษณ์เราไม่ต้องพูดถึงเลยของ Triumph เนี่ยเป็นรถสไตล์คลาสสิกที่คงกระพันไม่ว่าจะเวลาผ่านไปแค่ไหนไฟกลมเดี่ยวนี่มันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์มีบอกหมวดอะไรครบถ้วน ฝั่งซ้ายจะเป็นบอกความเร็ว ฝั่งขวาในจอ LED จะมีบอกรอบอยู่นะ โดยปกติแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ดูหรอก เราใช้ความรู้สึกของเครื่องยนต์แล้วเราค่อยเปลี่ยนเกียร์ถูกต้องไหม ในส่วนของช่วงล่างเนี่ยผมคิดว่ามันนิ่มไปนิดนึงแต่ถ้าพูดถึงคลาส 400 ซีซีเนี่ยใช้ในเมืองนี่มันสบายมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรอยต่อถนนหรืออะไรเนี่ยโช้คที่นิ่มจะทำให้ขับสบายนะครับ ด้วย character รถที่เขาตอบโจทย์การใช้งานในเมือง ผมว่าการใช้โช้คที่นิ่มนี่เป็นอะไรที่สมเหตุสมผลมากครับ ตอนนี้ก็เป็นพระเอกของเราแล้วก็คือตัวของเครื่องยนต์ 400 ซีซี ความรู้สึกในการขับต้องบอกเลยว่าแรงมันเหลือมากๆเลย ด้วยน้ำหนักรถที่มีแค่ 170 กิโลแล้วก็เครื่อง 400 ซีซีเนี่ยมันกระชากนะครับ มันไม่ได้แบบว่านิ่มนวลอย่างที่คิดอะไรขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวออกหน้าเปิดอะไรขนาดนั้นเหมือนกัน กำลังมันเหลือมากๆสำหรับคนที่ใช้ในเมืองจริงๆครับ รถคันนี้สุดยอดตอบโจทย์ แล้วก็คราวนี้พูดถึงเรื่องซุ้มเสียงบ้าง ซุ้มเสียงนี่มีความเป็นเอกลักษณ์ไม่ได้ดังนะครับ ท่ออันนี้เป็นท่อเดิม เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงก่อน เป็นยังไงบ้างครับเสียงหนึ่งสูบไม่ธรรมดานะเสียงขนาดเนี้ยถ้าคนไม่ชอบเสียงดังไม่ต้องเปลี่ยนท่อแล้วครับขับอย่างนี้เลย เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้ว่าเข็นขึ้นบ้านได้จริงๆหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมจะทำให้ดูเลยนะครับโดยปกติแล้ว Rocket 3มันไม่สามารถเข็นขึ้นตรงนี้ได้เลยนะต้องสตาร์ทเครื่องแล้วก็ขับขึ้นนะ แต่ไอเนี้ยผมเข็นเดินขึ้นอย่างนี้เลยแล้วพื้นก็ลื่นด้วยนะตรงนั้น จอดโจ๊ะเรียบร้อย สบายๆเยี่ยมเลย
นี่จะเป็น First Ride นะครับ อาจจะพูดผิดพูดถูกขออภัยด้วย วิธีสตาร์ทก็เปิด อ้าว ที่สตาร์ทก็เปิดกุญแจก่อน เอาสวิตช์ลง แล้วก็สตาร์ทปุ่มข้างล่างครับ ก็เสียงนุ่มๆเลย กระจก โอเค ไปลองกันครับผม ที่บอกว่าดึงน่ะ มันดึงพอไหม ผมก็พูดเลยว่ามันดึงพอแล้วก็ handling มันสุดยอดนะครับ ในซอยอย่าเปรี้ยวมาก โอ้เสียงนุ่มๆเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเสียงผมจะก้องไหมนะ โอ้ยรถเล็กจัง รถเล็กแต่ เครื่องก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะครับ400นี่ เฮ้ยจ่อนิดนึง โอ้เบรกโอ้ยเบรกอยู่ว่ะสวัสดีครับ ไป อู้ หน้าหมู่บ้านเว้ย เฮ้ยหลังเต่า ผมขออนุญาตนะครับเฮียเจี๊ยบแล้วก็พี่ๆในศูนย์นะ รถให้เอามาใช้ทดแทนผมนี่เอามารีวิวเลยละกันโอ้ เกียร์3โอ้แป๊บเดียวนะครับ101เกียร์3เมื่อกี้ โอ้ยตายแล้ว เขาทำรถอะไรกันเนี่ย character รถแม่ง ไม่เป็นผู้ดีเลยนะครับมันดึงจุดจ๊าดมาก รถก็เยอะเนี่ยแคบๆนี้เราไปได้เลยครับ เตรียมตัวไป โอ้ โหรอบตัดเว้ย โอ้ยผมแป๊บเดียวนะครับ รอบตัด ตอนนี้อยู่ที่เกียร์3ความเร็วอยู่ที่60ขออนุญาตนะครับบางทีมันอาจจะ ขับรถกวนตีนนิดนึง ผมอยากลอง สมรรถนะ โอ้ยตอนนี้เปิดไฟอยู่อ่ะเป็นไฟหรี่แล้วกัน ตามรถไป ประเทศเชียงรายนี่ก็ ไม่ธรรมดานะครับเรื่อง รถเยอะนะไปนะขวานะครับ โอ้ยเอาเรื่องเลยร้อยแล้ว โอ้โห ถ้านั่งนี่ มันจะโน้มไปหน้าๆนิดหน่อยนะครับแล้วก็ปลายเท้ามันจะจิกลงพื้นเหมือนที่ผมบอกนะ รู้สึกถ้าขี่อย่างนี้มันก็รู้สึกมั่นคงดีนะครับ มันทำให้ผมอยากไปลองเจ้าตัว Scrambler บ้างเลย400มันจะเป็นแบบไหน ผมจะไม่ไปผ่านหน้าศูนย์นะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมอ่ะ ไม่ยอมไปเอารถที่ซ่อม <laughs> เดี๋ยวเขาจะว่าผม พี่นนท์ครับรถผมซ่อมเสร็จแล้ว รถพี่อะซ่อมเสร็จแล้วทำไมพี่ไม่มาเอาสักที เปล่าครับเราจะ คืนนี้เราจะจวดจ้าดกับเจ้าตัว Triumph 400 Speed 400 นะครับไม่ใช่ Scrambler วู้ ขี่ง่ายมากจอดไฟแดงครับดูนะครับขนาดถัง มันเล็กนะครับเดี๋ยวหนีบให้ดู เวลาเรานั่งก็อยู่งี้ เล็กมากไซส์ถังโอ้ เหมาะสมกับการขับในเมืองจริงๆครับเข้าเกียร์ก็ง่ายครับหาเกียร์ว่างง่ายมากเลย อาจจะใหม่อยู่มั้ง เหมือนฝนจะเริ่มมาแล้วครับถ้าผมไม่ลองตอนนี้วันพรุ่งนี้ผมเอารถไปคืนก็ไม่ได้ลองแล้วนะ อันนี้แอบรีวิว ขออนุญาตนะครับ พี่ๆศูนย์ Triumph เชียงรายใกล้หรือยัง เนี่ยผมยืนได้เต็มขาเลยนะข้างหนึ่งเนี่ย อีกข้างหนึ่งผมก็ อยู่ข้างบนครับ ไปกัน ปล่อยคลัตช์นิดนึงก็ไปแล้วนะ ไปพี่ ไปครับ โอ้ยสะใจจริงเว้ย เนี่ยดึงไหมเนี่ย แป๊บเดียวเลย120แล้ว คือ อาจบางคนนะครับอาจจะมองว่าที่เกียร์สูงๆเนี่ยบิดไม่ไป นี่เกียร์6นะความเร็วอยู่ที่100ครับเดี๋ยวผมจะออกขวานิดนึงขออนุญาตนะครับ เกียร์6ไป มันเร่งขึ้นนะ <laughs> มันอาจจะนิดนึงอ่ะหย่อนนิดนึงแต่มันไปได้ครับผม โอ้ยรอบจะหมดแล้ว ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่า เครื่องมันยังดันต่อ แล้วล็อกที่กล่องหรือเปล่า <laughs> <laughs> มันแรงจริงครับสำหรับคนที่แบบ ใช้ย่านความเร็ว100 120เนี้ยยืนอยู่แถวๆนี้นะครับ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไป900เลยมั้งอย่างนี้ ขับในเมืองมันไม่เกินกว่านี้อยู่แล้วครับแล้วก็เป็นความเร็วที่ลมตีแล้วสบายนะ ผมกล้าพูดเลยว่า ขับอยู่ที่ความเร็วประมาณ90ถึง100 110เนี่ยแถวๆเนี้ยลมตีไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับ อย่างเจ้าตัว Triumph Rocket 3เนี่ย โอ้ย ถ้าเกิน140ไปถามว่าจะนั่งยังไงอย่างนี้ดีกว่าครับถ้าไม่มีชิลอาจจะต้องไปแต่งชิลเพิ่มอะไรอย่างนี้แต่คันเนี้ย เครื่องแค่นี้แล้วก็ ความเร็วที่ทำได้แค่นี้นะผมว่ามันเหมาะสมกันแล้วนะครับ มันเหมาะสมกันมากๆแล้ว ไม่ต้องไปใส่ชิลอะไรแล้วครับลมมันตีแบบเย็นๆสบายขับรถเที่ยวยามเย็นนี่คือ สุดยอด ดูซิเราจะเจอ biker เชียงรายบ้างไหมที่ โบกมือทักทายเรา อ๋อ สนุกจังว่ะไปครับ โอ้ย ออกตัวไม่ต้องรอเพื่อนแล้ว โอ้โหหยอ มันว่ะ โยกซ้ายโยกขวานี่คือด้วยความที่มันเบาเลยครับถ้าหนีบถังซะหน่อยนี่คือกระชับมากเลย โอ้ย เกียร์ 5ครับเกียร์ 5ถอนมาหน่อยนึง จะพยายามไม่ให้รถโดนฝนนะครับ หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวกลับจากฟิตเนสรถโดนฝนแล้วก็ไม่รู้ <laughs> ช่างมัน โอ้โหเหรอ สนุกมากครับผม คือผมโดดจากตัว150แล้วก็ไปตัว2,500เลยนะครับเพราะฉะนั้นรถคลาส350รถคลาส400 500เนี่ยผมไม่เคยนะนี่ครั้งแรกนะ โอ้เหลือมากกำลังเหลือๆเลย มันฉวัดเฉวียงมากเลยอ่ะ กล้องอัดอยู่ <laughs> กลัวนึกว่าแบบพูดมาตั้งนานกล้องไม่อัดนะฮาเลย เป็นมิตรกับน้องหมาไหม อย่าไล่ข้านะโรค ไม่เอานะ ขานี่ไม่ได้มีไว้ให้เจ้างับ โอ้ ไฟแดงอีกแล้ว เสียดายนะครับที่ผมไม่ได้ไปลองในเมืองตอนช่วงที่รถติดติดจัดๆนะ เส้นนี้จะเป็นเส้นที่ผมผ่านประจำนะครับ รถมันจะมีจอดด้านซ้าย แล้วก็โซนด้านขวาเนี่ย มันจะมีให้ขี่อยู่เลนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมันหมายความว่า เหลือเลนให้รถยนต์ขับเลนหนึ่ง แล้วก็ไอ้ด้านซ้ายเนี่ยไปได้แค่รถมอเตอร์ไซค์แค่นั้นแหละ จอดกันเต็มเลย ไปครับ จวด แอนนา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  เบรกเขาอยู่นะขออนุญาตนะ นี่นะมุด ขอโทษนะครับพี่ <laughs> ไป โหมันคล่องมากเลยอ่ะ มันคล่องจัด รถเล็ก รถเล็กยืนก็ง่ายโอ้ เดี๋ยวหาเรื่องทำรถพังบ่อยๆครับแล้วเราก็ <laughs> ไปยืมรถเขา มาใช้งานสำรอง แล้วเราก็เอามาทำอะไรกันอย่างนี้ เดี๋ยวพอคลิปนี้ออกไปนะครับเข้าศูนย์ Triumph ก็จะบอกว่าพี่นนท์ครับ ทางเรายกเลิกบริการรถสำรองกับคุณอานนท์แค่คนเดียวอย่างเงี้ย <laughs> คุณเอารถสำรองเราไปทำอย่างนี้ไม่ได้นะเอาไปปู้ยี่ปู้ยำอย่างนี้ แต่ก็นั่นแหละครับอยากให้ทุกคนเห็นความรู้สึกในการขับขี่ ว่ามันจวดจริงๆไป โอ้ยปล่อยคัดไวไปมันจะยก <laughs> สนุกดีครับผม ย่อยต้องระวังระวังตรงนี้ มันไม่มีใครเร็วกว่าพี่แก๊ปเราแล้วไปแล้วครับ ต้องไปฝึก skill ลัดเลาะแบบพี่แก๊ปซะแล้ว ระหว่างนี้เราก็ดูกระจกหลังไว้ด้วย เบรกดีเกินไปเดี๋ยวเขาจะเสยท้ายเขาให้ เอาป้าไปทางไหนป้าไอ้ยัก เอาไปครับ ต้องระวังนะครับแบบโอ้ยสับมันยกมันจะยกมันไม่ยกนะครับแต่ว่า traction มันตัดอยู่แหละแต่ว่าความรู้สึกเราจะแบบเงี้ย ดึงกลับหลังนิดนึง ไป ไป โอ้ยมันเว้ย ผมพูดคำว่ามันมากี่รอบแล้วเนี่ย มันลอยๆตัวเลยนะโอ้ยวงเลี้ยวน่า วงเลี้ยวแคบๆอย่างนี้สบายมากครับ ออกไป เลี้ยวซ้าย ผ่านตลอดไหมเนี่ย เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดแหละ ไม่มีป้ายเอาเป็นว่ารอฝั่งนู้นหมดแล้วเราไปเลยครับ ไปแล้วไป ไปแล้วครับ โอ้ยสูบเดียวเอาเรื่องเว้ยขับในเมืองมันจัด รถติด ติดตะติดติดติดตะติดติดติด ออกไปหน่อยครับพี่ สรุปนะครับ รถคันนี้เป็นรถที่ใช้ในเมืองได้คล่องแคล่วมาก สำหรับใครที่กลัวว่าจะไปทำงานไม่ทัน ไปส่งลูกไปโรงเรียนไม่ทัน รถคันนี้จะแก้ปัญหานั้นทั้งหมดครับ เพราะว่าลูกตกรถไปแล้ว <laughs> ถ้าขับอย่างผมนี่ไม่ถึงโรงเรียนแน่นอนครับ นอนวัด กับพื้นแน่นอน โอเคครับ ใครที่สนใจนะ ผมแนะนำว่าให้ไปลอง test ride ก่อนนะ test ride แนะนำว่าให้ไปลอง test ride ก่อน เพราะว่าถ้าคนที่ชอบมันก็จะชอบเลยนะครับ ด้วยความที่คลัตช์มันดิ่ง เบรกมันตั้งนะ แต่คลัตช์มันดิ่งลงนิดนึงอ่ะ แล้วก็ตรงเท้านะครับ ที่ผมบอกนะ มันจะปลายเท้ามันจะจิกลงข้างล่างนะครับ ถ้าชอบก็ชอบไปเลย ถ้าไม่ชอบก็คงจะต้องไปดูตัว Scrambler นะ เดี๋ยว Scrambler เดี๋ยวได้ลองยังไง เดี๋ยวผมจะ มารีวิวอีกทีนึง โอ้ ถึงเป็นเน็ตของเราแล้ว ขอตัวนะครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ ไว้เจอกัน